ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม กลับมาพบเจอกับช่องพรานผึ้งบ้านนอกครับ ก็ช่วงนี้ก็ ปิดเทอมแล้วครับ ผมก็ได้ออก หาดูผึ้งครับ แล้วก็หาขึ้นตาลครับผม วันนี้ก็เช่นกันครับ ออกมาดูผึ้งครับ ตามป่ายางครับ นู่นครับรังหนึ่งครับ สูงๆครับ กับรังหนึ่งอยู่บนหัวครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับผม ดูรังใหญ่ครับรังใหญ่อยู่นู่นครับ นั่นแหละครับผึ้งครับผม ดำๆนี่ครับผม รังใหญ่ควันใหญ่ครับผม แต่ว่า น่าจะรอเดือน 5ครับ แล้วก็รังหนึ่งอยู่บนหัวครับนี่ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมครับผม นี่ครับ ก็ รังพอได้อยู่ครับ แต่อันนู้นรังใหญ่ครับนู้นครับดำๆ อาจจะซูมไม่ชัดเท่าไหร่ครับผม สูงนะครับ ต้นยางนาครับ ตีสักประมาณ30กว่าทอยครับ ขึ้นไปก็มีกิ่งนั่งครับ อันนี้ก็ ประมาณ20กว่าทอยครับผม ต่ำกันนิดนึงครับ หัวน้ำยังไม่เท่าไหร่ครับผม ก็ปล่อยไว้ครับให้เข้าเดือน 5ถึงจะมาตีครับ2รัง นี่ครับรังนี้กับรังนี้ครับผม นะครับ อยู่นี่รังหนึ่งครับ แล้วก็อยู่นี่รังหนึ่ง ตอนเข้ามาก็เจอรังหนึ่งครับ อยู่ ต้นยางน้ำครับ อยู่ฝั่งนู้นครับผม ผึ้งน่าจะลงเป็นกลุ่มครับ แถบนี้3รังแล้วครับ โอเคครับผม ไปกันต่อครับ ยังไม่ตีนะครับ รอต่ำๆ เจอต่ำๆถึงจะตีครับวันนี้ครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยครับวันนี้ ไปครับผม อีกหนึ่งรังครับต้นมะขามครับนี่ครับ ทำครบขึ้นดูนะครับผม น้ำก็ไม่น่ามีเยอะครับ ไปครับไปเจอกันข้างบนครับผม ขึ้นมาครึ่งต้นแล้วครับ ผึ้งอยู่หน้าครับผม แต่ยังไม่จุดครบครับ นะครับรังผึ้ง ไปครับจุดครบแล้วก็หามุมตั้งกล้องครับผม ก็สูงพอได้อยู่ครับ หลังผึ้งครับแก่ครับผม ก็น้ำปิดตาสวยครับ พอได้น้ำผึ้งครับผม รังก็ อาจจะตอนไว้ครับ ตอนไว้สักหน่อยครับผม เผื่อว่าเขาอยู่ครับเดือน 5ก็มาลุ้นกันอีกทีครับผม นะครับก้อนน้ำครับผมช้ำๆครับ ไปครับหามุมตั้งกล้องครับผม ก็ได้มุมตั้งกล้องแค่นี้ครับสั่นๆไหวๆนิดๆนะครับ กล้องไม่มีกันสั่นครับผม ไปครับลุยครับผมตัดผึ้ง ติดครบก่อนครับ เกสรทิ้งครับ เกสรดอกไม้ครับผม วางไว้ครับ แต่งรังออกครับกันพัง นะครับ เก็บไว้ครับ ไม่ขาดครับ โอ้หนามากครับ ยกไม่ขาดครับผม เราก็กลัวร่วงครับ โอเคครับผม แต่งไว้ครับให้เขาสร้างใหม่ครับ โอเคครับ ก้อนน้ำสวยๆครับ ไปครับชมผลงานข้างล่างครับผมวันนี้เราก็ปล่อยไว้ครับนี่ครับ ก็ตัดเอาเฉพาะช่วงที่มันมีน้ำผึ้งครับผม รังก็เอาไว้นิดนึงครับ ปล่อยไว้รอดูเดือน 5ครับ ถ้าอยู่ก็จะได้มาตีอีกครับหรือ ไม่คนมาเจอก็หายครับผม ไปครับลงไปชมผลงานข้างล่างครับผม ลงมาแล้วครับก็ แบ่งให้เจ้าของแล้วก็ให้น้าด้วยครับ ไปย่างผมก็แผ่นเล็กๆชมผลงานก้อนน้ำครับ
มันแต่ดีใจบ่ เออ พอรุ่นอยู่ คุณแล้วเข้าไปอันนั้นก่อน
นี่ครับก้อนน้ำครับ ปิดตาสวยครับน้ำอยู่แก่ครับ ก็น่าจะสักประมาณ3 กิโลครับผมเดาๆดู เพราะว่ามันปิดตาแล้วก็ในน้ำในนี้มีน้ำหมดครับผม ต้นมะขามต้นนึงครับ โอเคครับไปกันต่อครับผม มาดูผลงานครับ ที่ ตีแล้วคั่นน้ำผึ้งครับ แบ่งเจ้าของแล้วครับ น้ำผึ้งสีใสครับ เข้มข้นครับผม ก็สรุปผลงานครับผม เริ่มจะมีน้ำผึ้งบ้างแล้วครับก็ได้ขวดกว่าๆครับ เกือบ2 กลมครับผม ก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สรุปยอดค่ำหน่อยครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม